พระอาจารย์ครับ อยากมีสุขภาพดี เริ่มต้นจากอะไรครับ
อยากจะมีสุขภาพดีเริ่มต้นจากเบสิกพื้นฐานนี่คืออาหาร ทานอาหารให้พอดี จะดูว่าพอดีดูยังไง ก็คือดูว่าให้พอดีด้วยปริมาณและคุณภาพ ทานอาหารอย่าเอาแค่ตามใจปากตามใจท้อง เช่นเอาน้ำอัดลมที่กัดท้องซ่าๆถึงใจอาหารที่ชอบมันๆเสร็จแล้วก็มีปัญหาทั้งเรื่องคอเลสเตอรอลไขมันในเลือดสูงโรคหัวใจโรคความดันต่างๆ อันนั้นก็ไม่ถูก ก็ต้องเลือกอาหารที่มีสารอาหารครบแล้วดีต่อสุขภาพเรา อันที่2คือการนอน การพักผ่อนนอนให้พออย่าไปอดนอน อันที่3คือการออกกำลังกาย ก็ต้องมีการออกกำลังกายบ้าง ร่างกายเราจะได้คล่องแคล่ว คนปัจจุบันมีโรคออฟฟิศซินโดรมเยอะ อยู่หน้าจอเยอะ จอคอมพิวเตอร์ จอมือถือ เส้นคอยึด เส้นบ่ายึด ปัญหาสายตา ปัญหาเรื่องเอว เรื่องอะไรต่างๆ มีเยอะแยะ งั้นถ้าเราเองได้ออกกำลังกาย เช่นเดินให้เหงื่อออก สุขภาพเราจะแข็งแรงขึ้น แล้วก็ให้รักษาอารมณ์เราให้ดี เบิกบานเป็นนิจด้วยการปฏิบัติธรรม เจริญพร